วันนี้น้องผ้าไหมมาเดินเที่ยวสวน สาธารณะหนองประจักษ์นะครับ อยู่บริเวณข้างๆ ทุ่งศรีเมืองแล้วก็ข้างวัดโพธิสมภร เห็นไหมครับ บริเวณด้านหลังจะมีวัดโพธิสมภรพระอารามหลวงของจังหวัดอุดรธานี น้องผ้าไหมชอบไหมคะลูก หนูเดินตามพ่อมาเลยนะลูกนะ มาเดินมาลูกค่อยๆเดินนะครับ มันทางมัน slope ลูก นะค่อยๆเดินมาทางนี้ลูกมา อ่าลูกเดินมามาค่อยๆเดินนะลูกนะอย่าเพิ่งลงแรง ค่อยๆเดินค่อยๆเดินลูกมา มาเดินมาลูกมา ค่อยๆเดินนะครับ มีใบไม้ด้วย อ่าเก็บใบไม้มาให้พ่อสิลูก ว้าว อ่าลูกมาเห็นไหมลูกบริเวณรอบๆหนองประจักษ์สวยงามมากนะครับ ถ้าใครไม่มาอุดรธานี ไม่มาอุดรธานีไม่ได้มาเดินหรือมาออกกำลังกายที่ หนองประจักษ์ก็ถือว่ามาไม่ถึงอุดรธานีนะครับ บ๊ายบายลูก หนูจะเออบ๊ายบายครับ สวัสดีครับ